ครับ ครับสวัสดีครับ อ่า วันนี้กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่า ครับเพจ เค เอ็น พี ลูกอีสานหัวใจเกษตรนะครับ วันนี้เราสิพามาเบิ่ง อ่าวิธีการ ดูแลรักษาหญ้าแพงโกล่านะครับ หลังจากไอ้ ช่วง หมดฝนแล้วช่วงนี้คือเป็นช่วง ที่เข้าหน้าหนาว ช่วงเมื่อกี้นี่ก็คือฝนฝนมันเล็งเนาะครับเนาะ ฝนเล็งนี่ก็เฮ็ดให้ หญ้าแพงโกล่าของเราเนี่ยมี มีหญ้าธรรมชาติเกิดขึ้นแซม แล้วก็สิมาเบิ่งตัวอย่าง จากผู้ที่มีประสบการณ์ไอ้การในการเฮ็ดหญ้ามา หลายปีแล้วเป็นเกือบสิบปีแล้ว ก็ สิมาเบิ่งวิธีการรักษา ตัดแต่ง หลังจากไอ้ที่มีหญ้าไอ้ธรรมชาติเกิดแซมเกิดแกมขึ้นมาครับ นี่ครับ นี่ครับเราสิมาเบิ่ง ตัวนี้ครับวิธีการตัดแต่งของเพิ่น คือนี่ นี่ครับหญ้าหญ้าแพงโกล่านี่จะแซมครับหญ้า หญ้าขน หญ้าที่พวกนี้จะเป็นหญ้าที่ เกิดขึ้นเองธรรมชาติครับนี่หญ้าขน นี่ครับ หญ้าขนแซมกันกับหญ้าแพงโกล่า ครับ ครับแพงโกล่าก็สิมีเนี่ย แต่ก็บ่ทันได้ คือช่วงเมื่อกี้นี่มันเป็นน้ำแช่ครับนี่น้ำแช่เพิ่นก็เพิ่งเอา ไอ้คัดน้ำออกนะครับ หลังจากน้ำแห้งแล้วก็เพิ่นก็สิมาตัดแต่งครับนี่ คันเราบ่ตัดนี่มันจะเฮ็ดให้ หญ้าแพงโกล่าเราจะบ่ขึ้นแค่ขยาย ได้เต็มที่ครับ คือพวกหญ้า ธรรมชาตินี่พวกนี้จะมาเบียดบังมันนะครับ เพิ่นก็ตัดออกเลยตัดเบิด เครื่องหญ้า แพงโกล่าเครื่องหญ้าธรรมชาติครับ ตัดแต่งออก นี่คือเป็นการดูแลรักษาช่วงหลังจาก ไอ้ ฝน หมดฝนแล้วนะครับนี่ หลังจากนี้แล้วตัดแล้วมันก็ดี ทำการใส่ปุ๋ย นะครับตัดออกแต่งออกให้เกลี้ยงเลยครับนี่ ก็ดีขึ้นไหม นี่ก็ เพิ่นก็ เป็น ผู้เชี่ยวชาญในการทำหญ้าแพงโกล่ามาอีกท่านหนึ่งครับนี่ เพิ่นชื่อพ่อเยพ่อเยหาบครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิ สัมภาษณ์เพิ่น ครับ ตัดแต่ง นี่เขาก็เอาไปให้งัวให้ควายกินได้คือเก่าครับนี่ นี่ครับ ผู้ที่ประสบปัญหาช่วงหน้าฝนนี่จะมีหลายคนจะประสบปัญหาช่วง การเฮ็ดหญ้าช่วงหน้าหน้าฝนนี่นะครับ จะมีหญ้าธรรมชาติเตรียม แล้วก็เฮ็ด ให้บางคนเนี่ยถึงกับไอ้ตัดทิ่มก็มีครับ แล้วก็ไถทิ่ม อันนี้เขาบ่ต้องย้านครับนี่หลังจาก เขาตัดแล้วนี่หญ้าแพงโกล่าก็สิค่อยงอกขึ้นมาใหม่ครับงอกขึ้นมาใหม่แล้วครับก็ค่อยๆใส่ปุ๋ยบำรุงเข้าไป เดี๋ยวก็พวกหญ้าธรรมชาติพวกนี้ก็สิขึ้นบ่ทันแล้วครับ เดี๋ยวจะรอฟังจากผู้ไอ้นั่นเดี๋ยวรอสัมภาษณ์เพิ่นอีกครั้งหนึง ครับ อันนี้ก็นี่ก็มา ให้สอบถามจากผู้เพิ่นเคยเฮ็ดไอ้หญ้าแพงโกล่ามาจากประสบการณ์โดยตรงนะครับเนาะนี่นี่ก็พอซื้อพอหาบนะครับ นี่ก็เลยสิสอบถามเพิ่นว่า บางคนประสบปัญหาเกี่ยวกับอันหญ้าแพงโกล่าช่วงหลังหลังไอ้ไอ้ฝน หึมๆนะครับเขาเรียกไอ้มันมันไอ้ ฝนชุกเนาะ มันมันเฮ็ดให้หญ้าธรรมชาติขึ้นเร็วกว่าหญ้าไอ้แพงโกล่านี่เขาจะมีวิธีการอันดูแลรักษาจั่งใดครับ
เขาต้องบ่ให้น้ำหึมเกินไป แม่นฝนตกหนักคันเฮาระบายน้ำได้ดี หญ้าแพงโกลามันก็สิไปตามปกติ
ครับ ครับ
แต่ว่าคันมันหึมนั่น หญ้าธรรมชาติสิขึ้นก่อน
อืม คันช่วงนี้ก็คือเราตัดแต่งเลยนะครับเนาะ
ตัดแต่งเลย
ตัดออกให้เบิดเลย
เออตัดออกเบิดเลยคันช่วงหน้าฝนนี่
อ่าทั้งหญ้าธรรมชาติทั้งหญ้าไอ้ไอ้แพงโกล่านี่ตัดร่วมกันไปเลย
ตัดร่วมกันไปเลยเดี๋ยวแพงโกลามันติตั้งนอของมันเอง
ครับ ครับ
ว่านี่ เพราะว่าขั้นช่วงจังซี่นี่บ่งาม
อืม
ขั้นหญ้าขั้นหน้าฝนหึม
ครับ
มันที่หญ้าแพงโกลามันมันมักซุ่มมันบ่มักฝนตกหนักแล้วก็น้ำหึม
ครับ มักแบบน้ำผ่านๆบ่เป็นน้ำแช่มันเถอะ
น้ำผ่านๆ เออหน้าฝน
ครับ
ขั้นหน้าแล้งแช่ข้าวเดี๋ยวมันก็หมด
ครับ นี่แหละครับเข้ามาเบิ่งใกล้ๆนี่มันจะเป็นหญ้า หญ้าไอ้ ธรรมชาติกับอันหญ้าแพงโกล่าเนาะเกี่ยมกันนี่ครับนี่
นี่ครับนี่นี่นี่
ครับนี่ ครับ
นี่หญ้าแพงโกลา
นี่ครับ
บานี้ก็หน้าฝนหญ้าแพงโกลามันก็สิเป็นจังซี่ละ
ครับ บางคนอาจจะเจอประสบปัญหาแบบนี้หลายหาลางคนกับ ไอ้ว่ามันขึ้นบ่งามรอบนึงก็ไถทิ่มก็มีจังซี่นะ
แม่น
ครับ
อย่าไปไถทิมตัดออกเลย
แต่ ครับ เออ
บ่ได้ปลูกไม้ซ้ำ
ครับนี่แหละนี่แหละ
ตัดออกแล้วเดี๋ยวมันสิโปร่งของมันเอง
ครับนี่แหละมันตัดแต่งออกนี่
อืม
หลังจากเขาตัดแต่งแล้วสิมีการอันใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ครับใส่ปุ๋ยสูตรใด
ก็ปุ๋ยยูเรียเขาธรรมดา
อ๋อใส่ปุ๋ยยูเรียกา
เออแต่ให้มันตั้งนอขึ้นจักคานิ้วมือ
ค่านิ้วมือเนาะ
เขาจังเอาน้ำใส่ให้มันชุ่มแล้วเขาก็บ้านปุ๋ย
จังค่อยหว่านปุ๋ย ครับ
หญ้าชุ่มนี่มันก็สิปล่อยใหญ่ซ่าขนาดแรง
ครับ ธรรมชาตินี่สิใหญ่ซ่าก็หญ้าแพงโกล่า
ใหญ่แม่น
ครับ
คือปุ๋ยเนี่ยมันสิแหล่เรียนเลยหญ้าทั้งกุลา
อืม
ขนาดฝนเป็นจังซี่เบิด
ครับ ช่วงหน้าฝนสิประสบปัญหาแบบเดียวกันหมด
ผมปลูกมาแต่สมัยบอยอุบลพุ่น
โอ้ย <laughs> แต่สมัยบอยอุบลพุ่นเด้อครับเพิ่นเฮ็ดมา ตะกี้เพิ่นบอยนี่โอ้ย บ่ต้องห่วง ผู้ใดก็รู้จัก
ผู้ใดก็จักบอยอุบลหัวโต
ครับ
ปลูกมาแต่พุ่นละ
แปลงหญ้าเพิ่นนี่อยู่อ่าอิหยังก็ครับ ไอ้บ้านนั้นก่อนนี่
บ้านหนองแสง
บ้านหนองแสง
ริมห้วยก็คือโล่งสูบเขาเอิ้นโล่งสูบ
ครับ บ้านหนองแสงตำบลพะลับเนาะ
ตำบลพระรับ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
งาน
ครับ เบอร์โทรพ่อเบอร์ใดครับ ฝากเบอร์โทรเนี่ยของพ่อหาบนี่เฮาเนี่ย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ครับ
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
สามสี่แปดหนึ่ง
สามสี่แปดหนึ่งครับ นี่แหละครับ เบอร์โทรเพิ่นกันติดต่อมาอยากได้หญ้าช่วงหน้าแล้งนะครับนี่เพิ่นเปิดขายอยู่ตลอด เพิ่นมาฮอดมาถึงเพิ่นมายามใดเพิ่นก็ตัดให้ยามนั้น สะดวกสบาย โทรมาสั่งได้ สั่งล่วงหน้าไว้ก่อนเลยเสียวจักโลจักโลเพิ่นนี่ติดเพิ่นสิตัดไว้ท่าครับ ครับนี่ เวลาการดูแลรักษาของเพิ่นกำลัง ตัดแล้วเพิ่นก็ รอให้มันเงินจักหน่อยขึ้นมาแล้วก็
พอมันตั้งนอ
ตั้งนอแล้วเพิ่นก็สิใส่ปุ๋ยยูเรียครับ
เขาคาขอมือนี่ก็
ครับพี่น้องที่ประสบปัญหาแบบนี้อย่าไปตัดทิ่มนะครับแพงโกลามันปลูกยากแค่เด้
ถ้ามันแห้งเขาเอาน้ำใส่
สว่าสิได้ซ้ำนี่มันเถอะ ครับ เอาอาศัยตัดแต่งไม้แล้วก็ใส่ปุ๋ยดูแลบำรุงรักษา ครับ ครับจังไดค่ะสนใจอยากได้หญ้าช่วง จังน้อยช่วงหน้าแล้งนี่นะครับ มันสิอึดหญ้าเนาะง้อควายเฮาสิบ่มีหญ้ากิน อันนี้ก็โทรมาสั่งเพิ่นได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ จังไดก็ฝากติดตามด้วยครับ เพจ เค เอ็น พี ลูกอีสานหัวใจเกษตรครับ เดี๋ยวผมจะมีสาระดีๆมาฝาก อยู่เรื่อยๆครับ สวัสดีครับ